สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวลุงแมวครับ and เชฟแก๋วบึงกาฬครับ นี่ครับทำข้าวผัดพี่น้อง แซ่บที่สุดในสามโลก สูตรนี้เด็ดเด็ดแน่นอนพี่น้อง ก่อนอื่นก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเด้อ เราตามมา มาเบิ่งวัตถุดิบกันครับ ก็มีแครอทหมูสับ และไข่ไก่3ฟองครับ พริกสด กระเทียมอันหั่นแฉลบ ผัก วันนี้ใช้ผักกวางตุ้งและมะเขือเทศนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ พริกหั่นแฉลบครับแบบนี้ กระเทียมก็สับ ลงมือกันเลย วันนี้ใช้น้ำมันพืชนะครับ ใช้น้ำมันพืชใช้น้ำมันเก่า ประหยัดประหยัด save save พี่น้อง กระเทียมพริกใส่ลงไป พอสุกจักหน่อยกับ แครอทครับตามด้วยแครอทแครอท ผัดคั่วแครอทให้สุกเด้อพี่น้องเด้อ มันจะหอมจะกรอบดี ตามด้วยหมูสับ ผัดให้สุกครับ พอสุกได้ที่เราก็ดันพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ เจียวไข่ครับ ไข่ไก่3ฟองตอกลงไป ไข่3ฟอง ทอดไปให้ไข่เซ็ตโตให้มันไข่มัน สุกครับให้มันสุกประมาณนี้ แล้วก็ดันพักเก็บไว้อีกที ข้าวสวยครับใส่ลงไป ข้าวเจ้านี่แหละครับพี่น้อง ปริมาณก็ใส่ตามชอบได้เลย อยากกินหลายอยากกินอิ่มยำอิ่มก็ใส่หลายโลด แล้วเราก็จะผัดข้าวผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน มันสุกครับเห็นบ่พี่น้องสวยงามเริ่มสวยงามแล้ว ข้าวร่วนซุยดีครับ ปรุงรส น้ำตาลทรายเล็กน้อย ซอสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันของอาหาร ซีอิ๊วขาว น้ำปลาลืม <laughs> ตามด้วยผักนะครับ ผักกวางตุ้งและมะเขือเทศลงไปแล้วพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุด ส่ำนี้เอ็นมันเสร็จพิธีแล้วครับ นี่คือข้าวผัดสูตรครัวลุงแมว อร่อยที่สุดในสามโลก ลองไปเบิ่ง ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี สูตรนี้ สุกแล้วครับ พร้อมรับประทาน สวยงาม สวยงาม ไปตักเสิร์ฟกันได้เลย เราจะเอาอะไรโปะหน้าแล้วก็ตักลงไปก่อน จะโชว์อะไรก่อน โชว์มะเขือเทศก็ตักมะเขือเทศลงไป แล้วเราก็จะไปงุมใส่จาน <laughs> สวยงามครับ ตามท้องเรื่องไปเลย
อืม อืม อ่า
สุดยอด สุดยอดพี่น้องครับ โอเคครับ สวัสดีพี่น้องครับ
หน่อยหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว โอ้ย วางตา